เธอโยกอยู่ในฟอร์ขวาซ้ายขวาเธอโยกอยู่ในฟอร์ซ้ายขวาซ้ายเธออยากโดนฉันยอหันหลัง
สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้มาพบกับเสี่ยหมีบาคาร่าเช่นเดิมเช่นเคยอีกแล้วจ้ามา
ขอบคุณค่ะพี่โมเริ่มต้นการวางเดิมพันค่ะ
มาพี่ๆห้องใหม่จัดไปงบมาหกหมื่นนะวันนี้ ผมถอนกำไรออกไปเมื่อวานนะ เมื่อวานก็บวกอีกแล้วคนดูแต่ก็เกือบเกือบไม่เกือบตายนะล่อแร่ล่อแร่นะช่วงแรก
ดีแล้วอย่าเลี้ยว โอ้มาถึงก็เปลี่ยนเลยนะคะไปแดงค่ะไม้นี้ เอาเงินยาวเหรอ
ตอนนี้ผมบอกเลยแดง
ที่สุดการวางเดิมพันค่ะ
มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดผมบอกเลยว่าแดงแน่นอน นี่ไงสามเข้า สองเข้าหวานเจี๊ยบ บอกแล้วแดงแน่นอน
Banker สี่แต้ม Player สี่แต้มค่ะแดงของเขา
มาครับชิมหน่อยชิมหน่อยขออนุญาตชิมลางชิมคอร์ดหน่อยนะ
โอ้ยขอโทษนะ เจ็บยะลาขอโทษนะเธอ
ขออนุญาตไปเรื่อยๆนะคนดูไม้หนักๆค่อยว่ากันนะ
ต้นการวางเดิมพันค่ะ
หากำไรทบไม้หนักๆให้
เงินและเงินค่ะ
พี่ๆดูกันก่อนนะ เออหาทบไม้หนักๆหากำไรก่อน ผมขอหาทุนก่อน แต่ถ้าแต่ถ้าเสียบ่อยๆโมโหอะทุกคนก็รู้นะสไตล์ผมอะ โมโหต้องเอาคืนนะ
ทำไมทุกคนต้องส่วนเขาอ่ะ
<laughs> ต้องทบนะ
ที่สุดการวางเดิมพันค่ะ ขอบคุณหัวใจนะคะพี่สี่สี่หก
โอ้โหห้าเข้าไปจบเลยโอเคห้าเข้าตามสเต็ปอย่าแปดนะโอเค
Banker หนึ่งแต้ม Player เจ็ดแต้มทำไมทุกคนต้องส่วนเขา
หวานเจี๊ยบ
โอ้
เหมือนเดิมทุกคนตามเขาปิงปองไป
ยเจ็บหัวใจ เจ็บกระดองใจ
ตามเขาปิงปองไป
เริ่มต้นการวางเดิมพันค่ะ เอาไม้นี้เอาอะไร
เอาแดงครับปิงปองครับ
แต่เขาชอบแดงอ่ะ
ยาวๆเล่นง่ายๆ
อุ้ยหนาวจัง
เขาไพ่ใหม่ๆแบบนี้มันเล่นง่ายตรงที่เราไม่ต้องอ่านเยอะไม่ต้องลังเลเยอะ ตามเขาไพ่ไป มันยังไม่มีตัวแหลมไง
สุดการวางเดิมพันค่ะ
แหลมแบบสามแถวขึ้นน่ะ
โชคดีนะคะ
ถ้าแหลมสามแถวขึ้นผมน่าจะต้องคิดเยอะนะ โอ้โห
อ่ะ Banker สี่แต้ม Player แปดแต้มตัดให้ละ
ห้องนี้น้ำเงินแข็งว่ะ
โอ้
ห้องนี้น้ำเงินแข็งว่ะ
พี่พา พี่พาขอโทษ
ห้องนี้น้ำเงินแข็ง
เริ่มต้นการวางเดิมพันค่ะมีใครนำแม้เขียวไม้นี้ค่ะ พี่ผู้กองเขียวไม้นี้พี่
จัดหมื่นเลยนะ ผมมั่นใจว่ะ ตัดคมๆห้องนี้ยังไม่เสมอเลยนะ ถ้ายังไม่เสมอขออนุญาตทบเสมอเยอะๆหน่อย มันต้องออกแหละเสมอต้องออกเขียวสักตาแหละ สิบตาประมาณสิบตาสิบห้าตา
สุดการวางเดิมพันค่ะโชคดีจริงๆนะคะ
ต้องมีเขียวบ้างแหละ ก้าวมาเราเลยโอ้โหก้าวไปเขาว่ะ โอ้โหโอเค
Banker เก้าแต้มค่ะ Player ห้าแต้มเร็วตัดสิน
หวานเจี๊ยบ
ใครไม่ดื้อยินดีด้วยนะคะ
ไม่ดื้ออยู่แล้วห้องใหม่อย่างนี้
เริ่มต้นการวางเดิมพันค่ะ
แดงขึ้นปะวะ ไม่มั่นใจว่าคนดู ขอแต่ผมขอเสมอ
เติมตังแล้วไม่เข้าโอแจ้งแอดมินนะคะพี่
หลักพันนะ ขอเล่นเสมอไว้เยอะๆนะ
เสมอไปไหนโมเน่
ขอเขียวไว้หน่อยนะ
เอาไม้นี้แล้วกัน เดานะพี่นะ
มาตานี้นะเสมอตานี้แหละ
โอ้ยหนาวอ่ะขอบคุณค่ะพี่ศูนย์หกเก้าสิ้นสุดการวางเดิมพันค่ะ โชคดีนะคะ
เสมอตานี้แหละหน้าสิบมาเก้ามาจบเลย โอ้โห โอเค แปดหลัง เสมอมาจบเลย อ่าโอเคไม่เป็นไร
สวยแบงเกอร์สี่แต้ม player แปดแต้มค่ะสวยเธอใครไม่ดื้อยินดีด้วยนะคะ
ตามเขาแล้วน้ำเงินจะขึ้นนะนี่
ดังๆซีดนะคุณพี่
ฮะ ทุกคน
ต้นต้นการวางเดิมพันค่ะโอ้ยินดีด้วยนะเธอ
ตามเขาน้ำเงินจะขึ้นนะ ผมขออนุญาตดูได้ไหมตอนนี้
ขอบคุณค่ะพี่ปุ๊กกะปิ๊ก
ขออนุญาตดูได้ไหม แต่ลงแต่ลงหนักๆไพ่คู่กับเสมอนะ ดูแบบมีมารยาทไง
เออเขียวมันไปไหนเนี่ย
ถ้าดูเฉยๆไม่ได้นะต้องดูแบบมีมารยาทด้วย
ฮัลโหลเขียวมาทำงานหน่อยเร็ว เฮ้ยหนาว
ดูแบบได้ลุ้นอ่ะคนดู ลุ้นคู่กับเสมอไปตอนนี้
ที่สุดกำลังเดิมพันค่ะ
ผมมองว่าน้ำเงินอาจจะขึ้นนะ
โชคดีนะคะขอบพระคุณที่ศูนย์หกเก้าครับ
ถ้าตามเขานั่นไง หน้าเจ็ดอย่างนี้ นั่นไง คู่ไม่มีด้วย
แบงเกอร์สามแต้ม
เรียบร้อย
player เจ็ดแต้มสวยมากตัวเอง
เขาเดิมเลย ทุกคนเขาเดิมเลย
สวยอ่ะ ยินดีด้วยนะคะ
แล้วถ้าตานี้ลงแดงอีกนะ
เริ่มต้นการวางเดิมพันขอบพระคุณค่ะที่เก้าแปดหนึ่ง
แล้วถ้าตานี้ลงแดงอีกล่ะ คนดูว่าไง
ขอบคุณหัวใจด้วยนะพี่
ตามเขาเหรอ เราจะไม่ดื้อนะ ผมว่าน้ำเงินมีสิทธิ์ที่จะแหลมนะ อุ้ยเสมอไม่ออกเลยเว้ย ผมย้ำเสมอไว้ก่อนนะ เสียเสมอประมาณ
ปากหวานนะป้ามังกร
สามพันแล้วมั้ง เออ ไม่ออกสักตา จะขาดทุนแล้วนะนี่ลงเสมอนี่
การวางเดิมพันค่ะ โชคดีเฮงค่ะขอบคุณครับ
เก้ามาจบเลยโอ้โหเก้ามา
กุหลาบดอกนี้
อือหือ โอเคไพ่เขานิดเดียวเองห้ามา โอเค
แบงเกอร์เจ็ดแต้ม
เจ็ดมา
player สามแต้มสวยมากตัวเอง
ตัดลงคมๆ
ยินดีด้วยนะคะ
โอ้โห ห้องนี้น้ำเงินแข็งจังอะแดงจะขึ้นบ้างหรือยัง
เริ่มต้นการวางเดิมพันค่ะ
แดงจะขึ้นตานี้หรือเปล่า ทุกคนว่าไง ไม่รู้ ผมขออนุญาตไม่ดื้อนะ ตามเขานะ โอ้โห เสมอไม่มาเลยหรือ เสมอมาน้อย เนาะ อ่ะ คู่ไม่ต้องลงหรอก คอยดูนะ ผมไม่ลงคู่ตานี้ คู่มาแน่นอนเลย
สิ้นสุดการวางเดิมพันค่ะโชคดีจริงๆนะคะขอบคุณค่ะพี่ศูนย์หกเก้า
อือหือหน้าเขาแปดว่ะ โอเค แปด แปดเข้าเราดิครับ
แบงเกอร์หนึ่งแต้ม player
หวานเจี๊ยบ
บล็อกแปดค่ะสวยอีกแล้วว่าตัวเอง เออไม่ดื้อเลยนะคะไพ่สุดยอดเลย
ทุกคนเราดื้อไหม เราเถียงเขาอยู่ไหมน้ำเงินชอบขึ้นคู่ว่ะ
ต้นการวางเดิมพันโหพรุ่งนี้ต้องได้ซุปเปอร์คาร์สิบคันแล้วปะเนี่ย
น้ำเงินชอบขึ้นคู่ว่ะ
นะพี่
เถียงไหมตอนนี้
ต้องได้มงกุฎแปดอันแหวนอีกสองอันรองเท้าอีกสามสิบแปดคู่
ผมมั่น ผมมั่นใจว่ะมา เสมอไปไหนมูด มา ผมขออนุญาต เถียงนะ ขออนุญาตปิงปองนะ น้ำเงินถ้าขึ้นอีกสุดยอดเลย
สุดการวางเดิมพันค่ะโชคดีนะคะ
บอกไว้ก่อน สี่ว่ะ สี่เข้าเรา สี่อีกตัวเข้าเรา ผีเข้าไป โอเค เป็นไงล่ะ ขออนุญาตเถียง
เอาตัดเลยแบงก์ก็หกแต้ม player สี่แต้มครับแดง super six ค่ะพี่พาเอาไปจ้า
บอกแล้วว่าขออนุญาตเถียงนะ
ด้วยนะคะ ไม่มีใครเปย์ไงก็เลยพอแค่นี้แหละเริ่มต้นการวางเดิมพันค่ะ
อือหือ แดงขึ้นไหมวะ
โอชอบ player
ไม่ครับ มาผม
ขอบคุณค่ะพี่
ผมขอไม้หนักหน่อยแล้วกันพอมีทุนแล้ว
ลุงขอบคุณนะคะ
ขอไม้หนักหน่อย โอ้โห ผมเสียกับเสมอเยอะมากนะคนดู เกือบประมาณห้าพันแล้วนะ เสียกับเสมอห้าพันแล้วนะ ถ้าเราไม่ได้บ้างนี่ เจ๊งนะ
ที่สุดการวางเดิมพันค่ะ
เสมอไม้ละพันเนี่ยเจ๊งนะ
โชคดีนะคะ องปอนพิมพ์เร็วอ่านไม่ทัน
ก้าวมาเลยจบ อือหือหน้าหก โอ้โห โอเค
โอ้ยเขียวมาเลยเธอ
เสมอมา
banker เจ็ดแต้ม player เจ็ดแต้มครับ
เป็นไง บอกแล้วถ้าผมได้เสมอเสมอมันก็ได้เยอะ ถ้าเราเล่น
ที่ติดเสมอไว้ด้วยนะคะ
เท่าทุนละ ไม่เสียละ เราเล่นเสมอไม่เสียละ
ต้นการวางเดิมพันครับผม
อืม เสมอมาแบบนี้ผมกลัวแดงขึ้นจังวะ
โอ้เร็วๆปั้นอะไรให้สักอันนี้ตัวเอง
กลัวแดงขึ้นจัง
ปั้นอะไรให้เขาสักอันหนึ่งดี
ขออนุญาตดื้อนะ ทันไหมนี่
รองเท้าสักคู่แหวนสักวงมงสักอัน
โอเค
ที่สุดการวางเดิมพันค่ะโชคดีจริงๆนะคะ
มา แดงขึ้น โอ้โห หน้าเจ็ด โอเค ผีเข้า โอเค เป็นไง
Banker ห้าแต้ม
เฮ้ย
player ศูนย์แต้มเอาเทิร์นแดงค่ะ
ผมถูกติดผมถูกติดต่อกันกี่ตาแล้วเนี่ย <laughs> ถูกติดต่อกันกี่ตาแล้ว
โอ้ตุยเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
หวานเจี๊ยบปะเออกำไรเท่านึงแล้วนะ
หมู หมูม้า
กำไรเราหกหมื่น
เริ่มต้นการวางเดิมพันค่ะ
เรามาหกหมื่น
ไม้ขอบคุณค่ะพี่เค
กำไรห้าหมื่น
ขอบคุณงับเตง ขอบคุณค่ะ
ไม่แหลมครับ ผมขออนุญาต
สาธุเก้าเก้า
คิดว่าไม่แหลมนะ
ตายหมดลุงพาย เอาบางปอนทำไมเป็นอย่างนั้น
อีผมถูกติดต่อกันกี่ไม้แล้วนี่
ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
เสียแค่ไม้แรกปะ
ตัดคมๆหรอที่สุดการวางเดิมพันค่ะโชคดีจริงๆนะคะ
เสียแค่ไม้แรกปะ สี่สี่ตัวหนึ่งมาจบเลย
โอ้โห
แปดหลังไป โอ้โห
โอ้โหหลับสนิทสิบหักโลแบงก์ก็หกแต้ม player ศูนย์แต้มค่ะเธอ
เฮ้ยอยู่ดีแดงไหลวะ
ครับแดงครับ
อยู่ดีแดงไหลวะ
ยินดีด้วยจ้า เก่งมากใครเล่นได้เก่งมากเริ่มต้นการวางเดิมพันค่ะ
แดงแหลมอย่างนี้เอาไงดี น้ำเงินแข็งมาตั้งนาน
ใส่สู้
อย่าบอกว่าแดงจะไปปิงปองนะ
ใส่สู้เลย
เอาคืนมาก่อนสองหมื่นเมื่อกี้
เอาอะไรต่อดีจ้าเธอ โอเคหนูจะไป player กับพี่เคนะ
ไป ตัดคมๆ บอกเลย
โอ้ยหนาว
ขออนุญาตตัดคมๆแล้วกัน
สุดการวางเดิมพันค่ะ โชคดีนะคะ
มาตัดสวยๆหน่อยมา อื้อหือหน้าเจ็ด
ยิงยาวยิงร้อย
แปดเข้า โอเค แปดเข้า
เรียบร้อยค่ะพี่เคแบงเกอร์เจ็ดแต้ม player แปดแต้มค่ะ
หวานเจี๊ยบ
เป็นไงสวยปะ
สวยมาก
สวยปะโอ้ขอบพระคุณค่ะรองเท้าที่หกเจ็ดขอบคุณนะคะ
โอเคทุกคน ผมกำไรห้าหมื่นละ ผมพอแล้ว ผมอิ่มแล้ว
ปั้นการวางเดิมพันครับ
ถามว่าท่วมไหมก็ท่วมอยู่นะ ก็ ก็เท่านึงอะ
เออปั้นให้หนูด้วยนะพี่
เออหวานเจี๊ยบปะ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เสี่ยหมีบาคาร่า
เออรองเท้าสู้ๆ
วีหนึ่ง
วงนะ
ด้วยนะครับ
จ๊ะพี่จ๋า
ผมเล่นจริงนะ ผมเล่นจริง ถอนจริง ได้ทุกวันจริงนะ คลิปไหนว่า ผมอาจจะเล่นก่อนหน้าขึ้นมาบางทีก็เสียบ้างได้บ้าง
สุดการวางเดิมพันค่ะ
ผมก็เอาทุนมาเล่นนะเออ
โชคดีนะคะ
ผมพูดผิดอะไรไปปะ เออ ไปแล้วนะจ๊ะ
แบงเกอร์แปดแต้มค่ะ player เจ็ดแต้มเธอ
บ๊ายบายจ้า
สาธุ